สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Say EZ อีกแล้วนะฮะวันนี้พบกับผมเจ กับ sniper ว้าวผมจะชอบเล่น snipe มากกับเพื่อนผม ชื่อจุดนะฮะ อุ้ย
The battle begins!
อุ้ย เขาตายนะครับจริงๆอุ้ย นี่แน่ นี่แน่ ยิงเบาแต่ยิงนะ นี่แน่ หดหมดแล้วอ่ะโอ้โห ต้องเจาะเกาะละตานี้ ไปเขาคอดสายฟ้าก่อน วิเซเลเบตต้องรีบคอนสายฟ้าโดยด่วนนะฮะ
เจยิงมาดูดิ
ยิงแรงด้วย อุ้ยชิบหายทำไมกลายเป็นเราโดนล่ะ มันโดนใบแป๊บนึงนะตีไม่ได้ ถ้าผมสติ๊กมีสติ๊กอะครับ
เป็นไงล่ะ
สวยสวย
เขาเรียกว่าหลับนาน
ทำนานมากแล้วเรามีสติ๊กแล้วมันงงเลย
โอ้
เนี่ย sniper ก็ออกได้
นอนไปเถอะนะ ไปเถอะนะเจ
มี mana ยังอุ้ยมีแล้วนี่หว่าซูมไปเลย โอ้ครึ่งหลอดโอ้ ใจตกใจ แล้วมันไม่ค่อยจ่าย skill เลยตั้งแต่โดนเรากดสติ๊กใส่
อืม
ดีนะ โอ้ตายแล้วล่ะ เย้ สวยงามผลเหลือ
โอ้โหข้างล่างนี่เยอะจัง
นั่นน่ะสิ
เจสี่สี่สี่
ต้องต้องตีคีบไปแล้วไม่ได้แล้ว
พยายามเคลียร์คลิป เออนั่นแหละเราอาจจะไหว
ไม่งั้นมันจะ ไม่งั้นมันจะเข้าป้อมแล้วรู้สึก ฉากนี้มันคุ้นๆจังเลยครับ กดการป้อมกดการป้อมเลยกดการป้อม
สู้มาเลยสู้มาเลย เออสู้มันเลยยังไงก็ตาย
ไม่มีใครมาเลยอ่ะ
ใช่ไม่มีใครมาเลยเราก็เหลืออยู่สองคนแต่เก็บไปสองอะ
ไม่มีใคร โอ้ยคริติคอลกับเพื่อนเลนกลาง
ไม่ไม่สู้เออ เออ
ไปจ้ากำลังไปมันนะท็อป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 เลเวลแล้วโอ้โห อะไรของเราเนี่ย ได้ไหมได้ไหมได้ไหม ทะเลเพลิง
ส
ตีแรงเงี้ยเอลซี
ไม่หรอกเกาะหลุไม่เวลาอยู่ใกล้แล้วนี่มันไม่มีเกาะเลยนะเกาะศูนย์เลย
เดี๋ยว
<laughs>
แรงอ่ะ โอ้ยดาร์กแลนด์มาส่งแล้วตีอย่างไกลตีอย่างไกล ตีไกลมาก เอ่อจะเป็นแนวออฟสกายดีก่อน เอาสเตตเอาสเตตไปก่อน
Like Axe, the dire structures cannot be hurt.
เออยิง ป้อมก่อนนะ อุ้ย ยังไหวอยู่ยังยิงป้อมต่อไป
Monster kill!
อุ้ย เทเลเบียดมาฮัลโหล
นี่จะ ยิงความจัดการหน่อยเด้อ
ไม่ใช่อย่างนี้ไม่ใช่อย่างนี้
เออเออทำได้แค่นี้แหละ
เราจะเดินติดกันฮัลโหล มันจะปีนอะไรขนาดนั้นเนี่ย อืมเทเลเบดคือเราต้องเจอหน้าต้องยิงเทเลเบดก่อนเลยไม่ได้โหดเกินไป โอ้ไอออฟสกายดีต้องมา
The enemy's middle tower has surrendered
เอ อ
to gravity!
เฮ้ยเอ้าตายดิอย่างงี้มันบวกเกาะด้วยว่ะ ตาย
นิดเดียว
Holy shit!
แรงยัง
หน้าสั่นเลย
ดึมดึมดึม
The enemy's middle tower has fallen.
กลับเรากลับดีกว่า
That was done in the spirit of Axe.
ว่า กองนี้เนปโป้น่าจะฟาร์ม เขาไม่ฟาร์มด้วย ซีโร่เลยเหรอ เราเข้าไปไม่ได้ด้วย เราซ้อนอยู่ข้างนอกแล้วกัน เราซ้อนเราซ้อน ฝนเล่นกลางไปหน่อย
The Radiant dislike Roshan very much.
ไอออฟแล้วเราไปออกกระทาผักนะฮะ จะรอดตายแน่นอน มันล็อกไม่ได้ด้วยเหรออันนั้นอะไรวะเนี่ย โดนซูมแล้วจำไม่ผิด อือ ไอออฟสกายนี้
Killing spree!
เทเลเบดกับเทเลเบด
Mega kill!
อุ้ย
Triple kill! Axe is
อ้าวไม่ได้เฉยเลย
แล้วว่าใช้เป็นใคร
ตากันแล้วตากันแล้ว
The enemy's top tower has capitulated to superior force!
เราเป็นคลีใหญ่ เลยนะ
Axe brought his thesaurus! Ha ha!
ดาเมจที่ยั่งยืน
สบายสบาย
The enemy's top tower has fallen! Do not miss this chance to push your advantage!
พลังไม่ โยเดียว
The enemy's top barracks have been abolished!
นี่จะมาไม่มา เพื่อความชัวร์
ปิ้ว
The enemy's middle barracks have fallen! Oh, good day, sir, indeed! The enemy's middle barracks have fallen!
ป้อม ป้อมล่างอ่ะ อ้าวป้อมล่างยังไม่แตกเลยอะไรกันเนี่ย
Going ballistic.
ดึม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 
เดี๋ยวเปิดให้
มันไกลเกินไปหรือเปล่า
Axe is pleased! The enemy's middle tower has fallen!
นี่เนี่ยซูม
Axe likes!
ผมกดให้เอง นั่นแหละครับ เย
Unstoppable!
้
Don't go off half-cocked.
อุ้ยขี้ใหญ่มาแล้ว
My spotter
มีคนขึ้นนะครับ ผมกระทาฝากให้เอาไหม
Where's the rest of us? We'll take 'em!
<laughs>
Into the breach.
เดี๋ยวเพื่อนร้อง
เดี๋ยวเปิดแมปให้เดี๋ยวเปิดแมปให้
เหรอ
ไปไปเปิดแมปไปแล้วเปิดแมปไปแล้ว
แจ๊ แจ๊แจ๊
The enemy's middle tower has fallen!
อุ้ย อ้าว โอ้ย อุ้ยเผยยิงเฉยเลย อุ้ย อุ้ยพี่เขียวช่วยก็อีกอะไรวะเนี่ย เทเลอร์เบดเทเลอร์เบดต้องตาย อยู่นี่ เอ๊ะเทเลอร์เบดไม่ตายขาดอีกหน่อยอะไรวะเนี่ย
Radiant victory!
อ๋อโอ้โหพิมพ์ยาวมากเลย เทเลอร์เบดบอกผมพิมพ์อยู่ ทำไมมัน easy ขนาดเนี้ยกดไลค์ทุกคนนะเล่นดีมาก
สุดยอด เอาเป็นทุกคน
โอ้ยเอาสี่สิบสองคิวเลยอะไรเนี่ยโหดจัง damage เมื่อกี้มันเท่าไหร่อะไม่ได้ดูเลย น่าจะเยอะนะ โอ้มีคาถาฟ้าด้วย ก็ว่าทำไมเชื่อตีไม่ได้ แต่เมื่อกี้มันก็โดนเวปโป้เขียวด้วยเนอะ เฮ้ยยอดไปเลย เทดีเทเลเบตไม่เกิดนะเมื่อกี้ ไม่งั้นน่าจะเละ โอเคครับ ก็จบไปแล้วสำหรับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กำลังใจกันเยอะนะครับสำหรับคลิปหน้าจะไปเล่นเป็นตัวอะไรตำแหน่งไหน หรือว่าเป็นเกมอะไรนะครับไว้รอติดตามกันในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้ลาไปก่อน ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม